สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตวอร์มผู้หญิงเน้นแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบบาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก ยี่สิบจุดศูนย์หก กิโล
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก กิโล คิดเป็นกิโลนะคะ ลูกค้าค่ะกิโลละห้าร้อยบาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวตกต่อตัวนะคะ ประมาณ สองร้อยสิบ บาทนะคะ คิดเป็นกิโลน้ำกิโลละห้าร้อย
ค่ะ อ่ะ
ห้าร้อย มีเยอะไหมคะ
อันนี้มีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะนะเป็นงานยุโรปที่เข้ามา
ไม่เยอะนะลูกค้าจ๋า จ้ะ
เป็นงานแบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์แท้แบรนด์เทียมนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีค้าค้ามาแต่ว่าเป็นแจ็คเก็ตวอร์มค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลย
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อุ้ยพี่เอ๋สวย
ไม่รู้ว่ารู้อย่างเดียวลูกค้าจ๋าถุงนี้เป็นถุงวิเศษนะ
สวย อ่ะ
คัดมาแบบพิเศษลูกค้าจ๋า
อาดิดาสค่ะ
พิเศษเราว่าได้นะเราว่าไปแล้วเราคัดมาแบบเป็นพิเศษด้วยลูกค้าจ๋าถุงนี้เป็นแบรนด์ล้วนเป็นยี่ห้อล้วนแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตี
อ่ะ ใช่ค่ะ ไนกี้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะแต่เรานำเข้าถุงแบบนี้เลยน้ำได้คัดหัวคัดหางออกไหมคะ
อ่ะไม่มีค่ะลูกค้าจ๋ามาแบบนี้ขายแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ติดตามเราประจำจะเห็นเลยวันที่เราลงตู้นะคะลูกค้าจ๋ามาแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าขายแบบนี้เลยนะคะต้นทุนแบบว่าไม่แพงค่ะลูกค้าจ๋าที่สำคัญเป็นงานแบรนด์ล้วน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช
ไม่ต้องเสียเวลาไปแบบว่าหาค่ะลูกค้าจ๋าเอ๊ะเปิดถุงนี้เปิดกระสอบนี้จะเจอแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัวค่ะลูกค้าจ๋า
่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบรนด์ล้วนเลย
ใช่
วิอาดิดาสดอก
ค่ะ อุ้ยอาดิดาสอ่ะอาดิดาสมีมาไนกี้มีมา
ดาดอก อ่ะมีค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ละถุงแบรนด์ของเราหลากหลายลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นแบรนด์ล้วนนะคะลูกค้าคะเป็นแบรนด์ทุกตัวลูกค้าไม่ต้องเอาไปลุ้นเองนะลูกค้าคะว่าจะแบรนด์บอนอจะบอแบรนด์บอนอลูกค้าจ๋าถุงนี้หมอได้แจ้งเป็นแบรนด์คัดพิเศษมาเป็นแบรนด์ทุกต
อ่ะ อ่ะ มีเดทปนัมาหนึ่งตัว
ว น่ารักอ่ะ
มีเดทปนมาหนึ่งตัวแต่สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะอุ้ยสวยอ่ะ
ใช่ค่ะ นะ
อยากหุ่นแบบนั้น
เนื้อคู่พี่มาแล
อ่ะเนื้อ้คู่มาอีกแล้วนะคะ
ว อ่าเป็น Adidas อู้แต่ว่า Adidas รอบนี้มาแรงนะคะบอกได้เลยนะคะ
อ่ะ อาดิดา แล้วเป็นแบรนด์ที่แบบว่าใครๆก็รู้จัก
ใช่ค่ะ
ใครๆก็ใส่ยิ่งบ้านเราค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งขายดีเลยสำหรับแบรนด์ Adidas นะคะลูกค้าจ๋าใครที่สายนี้ไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ด่วนๆค่ะถุงนี้ในราคา
Adidas ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะตกต่อตัวประมาณ สองร้อยสิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะอุ้ยสวยเลยพี่เอ๋วค่ะ
ประมาณการก่อนนะน้ำไม่
ใช่ค่ะ
อุ๊ยกำลังจะบอกว่าน้ำไม่ลองที่ไหนได้
เออ พี่แอ๋วจ๋า
น้ำใส่ไม่ค่อยจะได้เพราะว่าน้ำอ้วนเกินนะคะ
<laughs> อ่ะโอ้อ่ะพูม่าค่ะ
น้ำน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะสวยเลย
แต่พี่ชอบสีดำนะจริงๆเป็นเป็นคนที่ชอบใส่สีดำแต่ว่าอันนี้ใส่สื่อๆลูกค้าจ๋าใส่สื่อๆนะคะลูกค้าค่ะวิสวยต้นทุนอีกรอบค่ะ
อ่ะได้เลยอ่ะพูม่า ส องร้อยสิบ บาทค่ะลูกค้าจ๋าโดยประมาณนะคะโดยประมาณสองร้อยสิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บาทนะคะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เน้นที่น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องแบบว่าต้นทุนต่อตัวเราประมาณการขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ด้านในนะลูกค้าค่ะถ้าไซส์น้ำเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่มประมาณ
อาดิดาสใช่ค่ะ อ่ะ
ห้าหก บาทนะคะ ถ้าไซส์ประมาณไซส์ S เยอะๆต้นทุนอาจจะลดนะคะลูกค้าค่ะเรื่องไซส์เราค้ามานะ
ใช่ค่ะ อาดิดาสค่ะ
ไซส์แบบว่าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่ละถุงไม่ได้การันตีเรื่องไซส์ M กี่ตัว
ใช่ค่ะ
L กี่ตัว S กี่ตัว แต่ละถุงไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ แท้กี่ตัวไม่แท้กี่ตัวนะคะ
อาดิดาสค่ะ
ลูกค้าจ๋า แต่เรานำเข้าจากงานยุโรปโดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลยแนะนำ
สวยอ่ะ สวยอ่ะ คือใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าซักไหมคะ
แทบไม่ต้องซักเลยค่ะลูกค้าจ๋าแทบไม่ต้องรีดเลยเพราะเขาเป็นเนื้อผ้าวอร์มค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เอาจริงๆเอาไปค่ะลูกค้าจ๋าขายตลาดนัดก็ขึ้นไม้แขวนขายได้เลย
รีดไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ขายแบบว่าไลฟ์สดนี่ไปของไปส่งหน้าบ้านลูกค้าตั้งกล้องรอได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าขายได้เลยนะคะสวยเลยอุ้ยตัวนี้สวยจัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำตัวนี้สวยอ่ะ สีแบบว่าสีสมอิฐเป็นบล็อกค่ะจะเออ
เท่จัง สีส้มอิฐไหมคะ
อ่ะสีส้มอิฐลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีเราค้ามานะ ลูกค้าจ๋าคะค้าสีนะคะอุ้ยสีส้มอิฐสวยเลิศเลิศเลิศค่ะ
ใช่ค่ะ ป้า
เลิศเลย
อาดิดาส
อุ้ยสวยอ่ะ
ใครสาวกอาดิดาสห้ามพลาดค่ะลูกค้าจ๋าห้ามพลาดเลยสาวกอาดิดาสนะคะลูกค้าจ๋าเยอะมากสวยมากค่ะลูกค้าจ๋าผ้าใหม่สะอาดมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะน้ำไนกี้
อ่ะอาดิดาส
น้ำได้อีกแล้ว
เอาสวย
น้ำเปลี่ยนตัวอะไรได้ไหมจะใส่คู่
ทำไมชอบสีนั้น
น้ำออกไป
<laughs> ไม่ได้
น้ำออกไป
ใส่ครึ่งหนึ่งได้เปล่า
เอาน้ำเข้ามาเพราะว่าอยากลองเป็นคู่
ใส่ครึ่งหนึ่งได้ไหม
<laughs> น้ำสวยอ่ะ น้ำค่ะดูดูไซส์ไซส์ประมาณไซส์
อ่ะ
M นะลูกค้าจ๋าอาจจะมี S มาบ้างไซส์บ้านเรา เอาง่ายๆไซส์บ้านเรา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไซส์น้ำก็จะนานๆทีหมายถึงถุงนี้นะ
อ่ะใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมายถึงถุงนี้นะคะ
แนะนำค่ะลูกค้าค่ะอย่าให้ถึงวันรีวิวของผู้ชายนะ
อ่า
อย่าให้รีวิวของผู้ชายนะอ่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวสองร้อยสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋า
อ่า พี่พี่จะลองค่ะพี่พี่จะลองค่ะนะ
อ๋อ กำลังจะวาง
น้ำค่ะ น้ำค่ะ พี่จะลองใส่ค่ะน้ำค่ะ
พี่เอาอย่าวางตรงนั้นสิ
น้ำวันนี้ดาดอกไหมอ่ะ
อ่ะได้ดอกไหม
อาดาดอกไหมอ่ะดอกใหญ่มากอ่ะ
อ่ะ แกบป่านะคะลูกค้าจ๋าแกบป่านะคะลูกค้าจ๋า
อะไรนะคะ ใหม่มากลูกค้าจ๋าถามใจดูต้องซักไหมลูกค้าจ๋าอ่าถามใจดูต้องรีดหรือเปล่านะคะลูกค้าค่ะ
แทบไม่ต้องซักเลย ไม่ต้องรีดค่ะ
ขายได้เลยแต่ว่าเรื่องซิปเขาอาจจะมีแบบว่าชำรุดบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะเสียหายบ้างนะคะห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ยตัวนี้สวยมาก
เนาะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป้าเป็นงานนำเข้าจากยุโรปโดยตรงนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ
เอฟ ได้เลยเป็นถุงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นถุงใหม่ก็ได้เรามีพร้อมจัดส่งนะคะแต่ว่าสินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะใครที่สนใจรีบเลยนะคะอุ๊ยตัวนี้สวยพี่แอล
ค่ะ ใช่ค่ะ เน้นย้ำอีกรอบเหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่กี่ถุงแล้วลูกค้าจ๋างานยุโรปของเราส่วนมากจะมาถุงประมาณนี้เลยนะคะนะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
จะมาถุงเล็กๆแบบนี้เลย packing แบบนี้เลยนะคะลูกค้าเอาน้ำสีดำบ้าง
อาดิดาสเอาสวยเอาคือเท่แท้
ป๊า อุ้ยก็ไม่รู้เลย
อุ้ยดูเป็นคนแบบรักสุขภาพขึ้นมาทันทีเลย
อุ้ยก็ไม่รู้ดิแต่ว่าเหนื่อยนะไม่ให้วิ่งไม่เอานะไม่เอานะถ้าชวนไปวิ่งไม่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 วิ่งนะไม่ครบนะ
<laughs> กิน กินก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
แต่ถ้ากินน่ะสนับสนุนได้ลูกค้าจ๋าอ่าอุ้ยำต้นทุนอยู่รอบ
อ่ะสวยต้นทุนสองร้อยสิบบาทต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าสองร้อยสิบบาทต่อตัวนะคะลูกค้าสามารถเอาไปทำราคาได้สามร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สี่ร้อย ห้าร้อยได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะสวยเลยอะน้ำเดทค่ะ
อุ้ยเดสวย
อุ้ยเดทนะอาดิดาสลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไว ซี เอฟ ด่วนๆลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวคัดพิเศษนะลูกค้าจ๋าคัดพิเศษนะพี่ว่าไปขายห้าร้อยขึ้นได้
อาดิดาสค่ะ อุ้ยได้
ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ตลาดนะลูกค้าค่ะแล้วแต่ตลาดนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะขออนุญาตเทได้ไหมพี่เอ๋ค่ะ
ค่ะแล้วแต่สะดวกค่ะเทเลย
เทเลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าเทเลยนะคะ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวกันให้เห็นทุกตัวหรือเปล่าเราใจดีหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะคะอ่ะอาดิดาสค่ะ
ใช่ค่ะ นะ น้ำมันนี่ดอกอะนะ
โอ้ยดาดอกพี่เอ๋พูดให้ครบๆอุ้ยตัวนี้สวยอะพี่เอ๋
น้ำดอก ไม่สวยทุกตัว
สวยมากค่ะลูกค้าจ๋า
น้ำจะประเมินไม่ได้พี่ก็สวยพี่ก็สวยพี่ยังเป็นแบบว่าแถบข้างลูกค้าจะ
ทำไมไม่มีใครยอมใครนะคะ
เป็นแถบข้างเป็นสีทองด้วยน้ำทองค่ะ
เดี๋ยว
น้ำดอกค่ะ
อ่า ลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะอ่ะอาดิดาสค่ะป๊า
ค่ะ อ่าแต่ว่า Adidas ของแชมป์นะ
ดอาดิดาส สวยมาก
อุ้ยน้ำไนกี้ตัวนี้ละมุนมาก
อ่ะระมุนยังไงคะ
อยาก อยากเอาข้าวเหนียวมาจ้ำลูกค้าจ๋ามันเป็นละมุนละมุนอ่ะมันสีสวยอ่ะไนกี้ลูกค้าจ๋าซิปเขาก็ตีตามมาเลยนะน้ำสวยดูค่ะ
เดี๋ยว อ่ะไนกี้ สวยเลย
ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นของผู้หญิงนะบางตัวผู้ชายอาจจะใส่ด้วยกันได้แล้วแต่สะดวกนะลูกค้าค่ะแต่หมวดนี้คือหลักๆของเขาเป็นของผู้หญิงนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าถึงเราจะไม่ใช่สายแบบว่า fit and firm แต่ใส่แบบเสื้อแบบนี้แล้วดูเป็นคนรักสุขภาพนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
แนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
อาดิดา สอ่ะดำถามว่าดำดำเป็นสีที่แบบว่าใส่ได้ทุกเทรนนะ
อ่าใช่ค่ะพูม่าค่ะ
ลูกค้าจ๋าดำตัดทองด้วยทองน้ำทองอะนะ
อุ้ยสวยอ่ะ ทำแม่งทำแม่งค่ะสีดำตัดทองด้วยสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นพูม่านะคะลูกค้าจ๋าโอ้สวยแท้
ใช่ค่ะ น้ำบอกว่าต่อไปหนูจะเป็นอะไรกับพี่แล้ว
อ่ะหนูก็ดำตัดทองมาเหมือนกันค่ะพี่แอลค่ะอ่ะอาดิดาสนะคะลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะ
โอ้ยรอดอ่ะ ใช่ค่ะ อ่าลูกค้าที่ดูตั้งแต่ต้นต้นไลฟ์สดนะคะสามารถนับจำนวนตามได้เลยแล้วก็คำนวณนะลูกค้าค่ะถุงนี้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวสองร้อยสิบบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสองร้อยสิบบาท
ใช่ ค่ะอาดิดา สน้ำดู
ไนกี้ค่ะ
น้ำตัวนี้แบบว่าอาดิดาสเต็มคอเลยค่ะน้ำค่ะ
เอาอะไรอ่ะ เอาคือสวยแท้
สวยบอกว่าเธอก็สวยเนาะก็สวยก็ยังอ่ะก็สวยก็สวยอ่ะ
คนสร้างกระไร
อ่ะก็สวยก็สวยอ่ะอาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยน้ำโลดน่ะ
อ่ะเอซิกค่ะ
สวยเลยลูกค้าจ๋าอ่าวันนี้โปรโมชั่นใจดีเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไม่มั่นใจว่าลูกค้ากี่ท่านนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านวันนี้วันพฤหัสสระผมบอดีลูกค้า
พฤหัสเหรอวันนี้
พฤหัสเดี๋ยวสุกร์โอ้ยน้ำมันสุกร์
วันศุกร์ พูม่าค่ะ
เอาวันนี้วันพฤหัส โอ้ยไปแล้วไปร้านแล้วสมอง
อ้าวพูม่าค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้
น้ำน่าจะเนียนๆไปกับพี่เลยนะนะ
คือไม่หนูหันเอาวันนี้พฤหัสเหรอคือหนูก็หลงเหมือนกันเอ๊ะหรือว่าวันนี้พฤหัส
อ่าเอาลูกค้าจ๋าเอาใหม่ capture วันนี้วันศุกร์นะลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้าวันศุกร์นะคะศุกร์ใช่ใช่ไหม
สุกใช่อ่ะสุ
ไปด้วยกันได้ใช่ไหมอ่ะ
ไปไปไปได้เอาพี่แอว
อาดิดาสค่ะ
พี่แอวครับพูม่าสองตัวนี้สวยเลยฝาแฝดนะคะ
สวยอ่ะ อย่าวัดแบบนั้นสวยทุกตัวอุ้ยสวยอ่ะ
ฝาแฝดก็มา สวยเลยเอา
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เอา พูม่าค่ะ
เพิ่งเห็น
สวยอ่ะ ติดติดซิปเนาะเวลาใส่นะคะลูกค้าจะรูดซิปขึ้นมาสวยเลยนะคะ
ไม่ติดได้ไหม
no
ใส่กันแดดกันลมได้
ไม่ได้ อาดิดาสค่ะลูกค้าจ๋าอาดิดาส
เหมือนจะบังคับมากต้องปิดซิป
ต้องปิดต้องปิดนะคะ
ต้องปิดซิปนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราประมาณการลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นใจดีรีวิวให้เห็นทุกตัวไปเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะโอเคนะลูกค้าคะทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์อ่าอ่าเสื้อวอร์มแจ็คเก็ตวอร์มผู้หญิงเน้นแบรนด์กีฬานะคะเป็นงานยุโรปล็อต
แจ็คเก็ต
เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก กิโลคิดเป็นกิโลนะคะกิโลละห้าร้อยบาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวตกต่อตัวประมาณ สองร้อยสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามมีหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ